มาย่างตลาดคลองเตยเนาะครับเนาะ โอ้ อาหารทะเล ของขายหลายดี เนาะ ตลาดคลองเตย โอ้โห ผักสด อาหารสดเนาะครับเนาะ ตลาดทั้งวันทั้งคืน พาย่างบ่ทั่วดอกครับ พาย่างใช้เวลานาน เป็นชั่วโมงก็บ่ทั่ว ตลาดใหญ่เนาะครับเนาะ
100 เดียวพี่จ๋า เอาไหม 100 เลยจ้ะ เหลือแค่นี้นะพี่ 100 เดียวเลยพี่จ๋า 100 เดียว 100 เดียวเลย
อาหารทะเลเนาะ ทะเล
อะไรจ๊ะ
ปลา
100 เดียวพี่ 100 เดียว
ปลาหมึก กุ้ง หลายอย่างเนาะ
เลือกได้นะพี่ เอาไหนดีจ๊ะ เลือกได้หยิบได้นะ
ครับ ปลาหมึก กุ้ง โอ้โห อาหารทะเลสวย
100 เดียวครับ 100 เดียวครับ
น้ำผึ้ง
100 เดียวเลยพี่ 100 เดียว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 เลยครับ 100 เดียวเลยครับ 100 เดียวเลยครับ ไม่ได้เราไว้แต่ขอ
กุ้ง ปู หอย โอ้ เยอะแยะเลย โซนอาหารทะเล
นั่นแหละ เป็นกุ้งตัวใหญ่เนี่ย 200
ทะเล
เอาอะไรอีกแม่
แล้วตักที่นี่ถุงนึงพอ พอแล้ว
ตัวนี้นะ 108นี่นะ
เออ
พาเลาะตลาดจักหน่อยก่อนเนาะครับเนาะ หลายอย่างเนาะครับเนาะ ตลาดทั้งวันทั้งคืน โอ้โห ของขาย ผลไม้เนาะ ม่วง ม่วง แตงจริงเนาะ หลายอย่าง ฝนก็สิตกครับผม พาเลาะตลาดคราวหนึ่งนะครับเนาะ เลาะอีหลีนี่ 3 ชั่วโมงก็ยังบ่ทั่ว บ่แม่นง่าย ตลาดใหญ่เนาะครับเนาะ ผลไม้
แล้วก็สีขาวก็เอากว่าเพื่อนว่าหากล้อง
นี่หมากไม้เนาะครับเนาะ ผลไม้ มีทุกอย่าง
ตลาดนั่นเอง
ทุเรียน มีทุกอย่าง แตงโม มะละกอนะครับเนาะ ผลไม้ ตลาดผลไม้ ขนมจีบจ้า ขนมจีบเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวป้าถามป้าได้เกงคืนยัง คนขโมยเกงป้า
ได้เหรอ
อะไร ใครกันแน่
เผือก เผือกมันใหญ่เนาะครับ เผือกมัน มัน
ไม่เอาหรอก ตัวเองยังขโมยเข้ามาเลย
ไก่ ไก่เหนียว ไก่ ปูปลา ปลาสดๆ โอ้ปลานิล เนาะครับ ตลาด พาเดินตลาดกันจักหน่อยเนาะครับเนาะ เห็ดหน่อไม้เพียบ นี่เป็นเนื้อหมู โอ้ คนหลายเนาะ หลายทั้งเว็นทั้งคืนเลย กลางวันก็หลายกลางคืนก็หลายคน ผักขายดีนะครับเนาะ คนซื้อผักหลายดี ซื้อผักเนาะครับเนาะ ผักเนาะครับเนาะ ปิ้งย่าง เนาะครับเนาะเข้ามาย่างข้างในนิดนึง <coughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ต้นหอม ตลาดข้างในเนาะครับ สายเนื้อ เนื้อหมูเนื้องัวเนื้อควายเนาะเพียบ ครับ พาเลาะตลาด
เลือกเลยจ้าราคาตามป้ายเลยจ้ะ
แล้วก็อำนวยฟาร์ม
นะครับเนาะ ตลาดขายปลา คนหลายนะครับ
หัวสับเอาเนี่ยออกอ่ะเอาไส้ออก ตัวไหนก็ได้
ย่างสัก นะครับ ไก่ เนื้อหมูเนาะ เพียบเลย โอ้โห
อยู่ท้ายบ้านเรือนเฮา อยู่ว่าบ้านเรือนยาเฮาบัดอยู่หัวบ้าน อยู่ข้างบ้านเรือนเฮา
หนูแม่ได้อะไรมั่ง
เนื้อไก่ ขายพวกอาหาร ขายไข่เนาะ
เจ้าเอาไปไหน เจ้าไปไหน
ฝนตกนะครับเนาะ ฝนตก เนาะ อาหารมีเพียบทั้งเว็นทั้งคืนเนาะครับเนาะ ปูปลาหอย บ่ต้องย้านอึดกินเนาะ
เนี่ย กินเปล่า
คือจังมันน่ะอันนั้น รวมซื่อๆแต่